เป็นบ้านพักตากอากาศขนาดประมาณ4ห้องนอน4ห้องน้ําแล้วก็มีห้องแม่บ้านห้องครัวที่จอดรถสองคันนี้ เมื่อพื้นที่คร่าวๆเนี่ยมันก็ประมาณสัก400ตารางเมตร300ถึง400ตารางเมตรตรงนี้ครับถ้าเราคิดกันง่ายๆแบบเร็วๆเลยครับค่าก่อสร้างอยู่ที่ประมาณสัก10,500บาทเนี่ยฮะค่าก่อสร้างบ้านแต่ละหลังเนี่ยมันก็ตกประมาณ6ล้านแล้วก็รู้แล้วครับว่าเราจะขายที่ดินในราคาเท่าไหร่แล้วบ้านในราคาเท่าไหร่ก็ไปทําการตลาดต่อเพื่อเราจะขายต่อไปนะครับว่าในโซเชียลแรกคือเราจะขายที่ดินอย่างเดียวเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยไปหาคนมาสร้างอย่างเดียวคล้ายๆกับพวกหมู่บ้านนวัทนาีหมู่บ้านที่เขามีการจัดสรรที่ดินมีีส่่ววนนกกกลลลาาางแ้้็ขยทิูค หาผู้ออกแบบหาผู้รับเหมามาก่อสร้างเองอันนี้คือโซลูชันแรกสำหรับโซลูชันที่2นะครับก็คือเจ้าของสามารถขายที่ดินพร้อมปลูกสร้างบ้านได้ด้วยไอโซลูชันนี้ครับมันก็จะปวดหัวนิดนึงเจ้าของโครงการสร้างเองทั้งหมดเราก็สามารถเลือกมุมมองไม่ให้บ้านเนี่ยครับมันมีธีมเยอะเกินไปบ้านมันจะดูไม่ไม่หลากหลายเกินไปมันก็จะคุมภาพรวมของโครงการได้แต่โซลูชันแบบนี้ก็จะยากหน่อยครับเจ้าของจะเป็นคนควบคุมเองทั้งหมดซึ่งมันก็จะเพิ่มความปวดหัวให้กับเจ้าของ มากกวา่าไอโซลูชันแรกที่ตัดขายที่ดินไปมันก็น่าจะเหมาะมากกว่านะฮะหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราจะแบ่งพอดที่ดินเป็น9แปลงมีบ้านตัวอย่างอยู่ในพอดที่ B ต่อ A หรือว่า B ต่อ C หรือว่า A ต่อ B เราก็รู้แล้วว่าเราต้องมีถนนโครงการนะครับถนนโครงการเนี่ย เราตั้งแต่หน้าโครงการเลยด้านหน้าเนี่ยครับไอ้แปลงพอดแปลงที่ใหญ่เนี่ยฮะเราเก็บไว้ก่อนเราขยับถนนไว้ถัดไปแล้วถนนตรงนี้ครับเข้าไปข้างในแล้วก็มีตัดหน้าพอตัดตรงนี้ครับพื้นที่ตรงนี้อยู่ประมาณสัก3 0 0 0ันตารางเมตรเราตั้งไว้ก่อนเลยนะครับค่าใช้ใจ่ายโครงการอันดับแรกที่เกิดขึ้นมาครับหนึ่งค่าตัดแบง่งถนดที่ดินถ้าเราไม่ต้องเข้าจัดสรรเนี่ยเราไม่ต้องทําแบบเลยเราเดินไปที่ดินแล้วเราก็บอกเลยว่าเราจะจัดแบ่งแบบนี้แบบนี้แบบนี้ค่าใช้ใจ่ายมันก็จะไม่แพงมากมันก็อยู่แค่หลักพันหลักหมืม่ตนต้นๆแค่นี้นะฮะที่ดิน แล้วพอวันจริงเนี่ยครับเขาจะเรียกเจ้าของที่รอบๆแล้วก็เราเนี่ยไปแล้วก็ไปตัดแบ่งเสร็จแล้วนะครับเขาจะไปเข้าะบวงการประมาณสัก3เดือนที่ดินเราก็จะเสร็จแล้วอันนี้คือค่าใช้จ่ายงวดแรกที่เราต้องเสียนะครับคือค่าตัดแบ่งที่ดินก็ประมาณรักหมื่นต้นๆข้อที่2คือเราต้องทําถนนถนนเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันก็จะมีถนนที่เป็นถนนคอนกรีตใช่ไหมครับโปรไว้ไว้ประมาณสัก12เมตร,รเพื่อให้มันมีจังหวะของถนนมีจังหวะบ้านไม่อึดอัดมากตรงเนี้ยฮะอยู่ที่ประมาณสัก12เมตร,รที่เป็นเขตทางแล้วก็มีรางระบายน้ําแล้วก็มีรางว อันดับ2อนะครับถนน3,000ตารางเมตรถ้าก่อสร้างถนนบวกคลอระบายน้ำเนี่ยครับอยู่ประมาณสัก5 0 0ร0ถึงผมตีไว้ที่500ก่อนก็อยู่ที่ประมาณสัก1 5ล้านหนะครับล้วก็มาทำรั้วโครงการในการจะขายที่ดินเนี่ยเราก็ต้องมีรั้วรอบขอบชิดให้ดีก่อนเวลาลูกบ้านมามีความปลอดภยัยมี security มากขึ้นนะครับในการทำรั้วเนี่ยครับเราก็ลากเลยรอบไซส์ของเราเนี่ยพื้นที่รั้วของโครงการแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสัก780เมตร780เมตรเนี่ยครับผมตีง,ง่ายๆเมตรละ2,000แล้วกันตรงนี้ก็มีค่าใช้จ่ายค่าทำรั้วในประมาณล้าน มีค่าเดินท่อประปาที่เป็นแบบท่อ P.E. สีดำเนี่ยฮะเดินโครงการไว้ก่อนตกประมาณเมตรละ350้ว350ก็ประมาณสักแสนกว่าบาทค่าปัก ต้นเสาไฟเสาไฟตรงนี้เราก็ยิงก,กับไฟฟ้าไฟฟ้าเนี่ยห่างกันต้นละประมาณ15เมตร10,000บาทต่อต้นครบทุกอย่างแล้วมีที่ดินที่แบ่งเรียบร้อยแล้วมีถนนมีท่อระบายน้ํามีท่อประปาเวลาลูกบ้านมีเสาไฟฟ้าค่าแบ่งที่ดินประมาณสักผมตีไว้3 0,000ื่นก่อนแล้วกัน3 0 0 0 0ื 30, บวกล้านหาบวกทาท่อระบายน้ําประมาณแสนห้าบวกทำรั้วอีกล้านห้าค่าเดินท่อประปาร,ร,รอไว้อีกแสนห้าค่าเสาไฟก็ประมาณ20ต้นกับ ประมาณต้นละหมื่นก็สองแสนตรงนี้พอเรารวมค่าใช้ใจ่ายเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยในการตัดแบ่งที่ดินพร้อมทําสาธารณูปโภคเนี่ยครับมันอยู่ที่ประมาณ3ล้านห้าถ้าเราเพิ่มสวนเพิ่มต้นไม้เพิ่มอะไรจัดแปลนสเกลพื้นที่ข้างหน้าเนี่ยครับปรับดินเรียบร้อยหมดแล้วเราปลูกหญ้าหน่อยให้มันดูเขียวทําให้มันดูสะอาดสะอาดนะเฉลี่ยวไว้สัก2องแสนสามแสนก่อนแล้วกันก็อยู่ประมาณสัก3ล้านแปดเนี่ยครับคือต้นทุนโครงการที่ดินเรียบร้อยทั้งหมดนะครับตามแบบรายละเอียดแบบนี้เลยนะฮะหลังจากที่เราได้ที่ดินเรียบร้อยหมดแล้วครับว่าเราแบ่ง ที่ดินแบ่งสาธานูพวกโภคโครงการตัดน้ําตัดไฟตัดถนนเรียบร้อยหมดแล้วน,นะครับใช้งบประมาณ3ล้านแป่กับที่ประมาณ10ไร่เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะขายที่ดินในราคาเท่าไหร่แล้วมันจะคุ้มทุนกับราคาที่เราตั้งใจไว้ไหม